แต่ประโยคต่อไปเดี๋ยวต้องชอบมากแน่
ฮะ ฮะ
ๆถึงจะเบียวแต่รักเธอคนเดียวนะสักครู่
แต่ว่าคำเป็นเรื่องแปลกๆแล้ว I am burn out very much
เดี๋ยวพูดเสร็จเดี๋ยวต้องเตาะลิ้นแล้วก็ กระพริบตาอีกที เนี่ย
หนูขยิบตาไม่เป็น คือโมเดลหนูมันขยิบตาได้แต่หนูทำไม่ได้
น่ารักจัง ไหนลองปิดตาข้างเดียว
เออ อืม อืมมา
น่ารักระเบิด
อืม
มีคนโวยวายแล้วอย่าทำน่ารักเว้ยมันน่ารักหยุดทำเดี๋ยวนี้
ขยิบตาอยู่ มันแต่
ดันอย่าเพิ่งวูบดันอย่าเพิ่งวูบฮะ
อืม อืม
เป็นไงล่ะฉันจัดโมเมนต์น่ารักน่ารักให้พวกนายแล้วอย่าลืมตอบแทนฉันด้วยล่ะงั้นถึงจะเบียวแต่ก็รักเธอคนเดียวนะจุก
จริงๆมันก็เป็นคำที่ดูดีนะถ้าไม่มีคำหน้า ถึงจะโดดเดี่ยวแต่ก็รักเธอคนเดียวนะคะฟู
ถึงจะ เฮ้ย คือไม่ยอม
Oh,
หรอก
you know I am a lonely but I love you pretty kitty. <laughs> Oh man, Neko-chan, you are so kawaii.
ชอบอ่ะ
Neko-chan, Neko-chan ですね。ああ、そうそう。わかった。ああ、犬ちゃん、かわいい犬ちゃんですね。
ตบด้วยจุกรูด้วยดิ
I know, I know, I am a lonely boy, but I love you so much, pretty girl. Ah. <laughs> You are my sunshine with me. Your smile is a sunshine. I fall in love to you very much. You're my dear. <laughs> นี่ไง เออปกติพูดอย่างนี้ไง
ปวดท้อง
<laughs> ชอบดิขอโทษที่พี่มันหล่อบาดใจ ก็พี่มันไหลบาดจอ ทัชสกิน
ทำได้ยินอะไร บาดจอ
อ่า shoulder touch my touch skin, my shoulder touch touch skin.
ไหนบาดจ้า
Oh, <laughs> my handsome touch your heart and my heart touch your phone skin. <laughs> Touch your television.
ทำอยู่แต่ไม่ชัดมากกว่าโทรศัพท์มือถือ ไหนบาดจอ
<laughs> Touch noodle.
แย่ว่ะ
<laughs> Touch my brain. <laughs> Touch my house.
You are proud of me?
I'm so proud of you.
<laughs> พี่ลอตนูเดิลเสียเส้น
อยากจบตรงนี้แหละ
จะดูแลเธอเธอเธอจะดูแลเธอด้วยความรัก ขอแค่เพียงเธอได้พักในใจฉันจะคอยเยียวยาใจเธอ Oh wow wow ไม่ว่านานแค่ไหน จะต้องเจ็บช้ำสักเท่าไรช้ำสักเท่าไร ฉันจะมีทำให้ปวดใจอยากให้เธอรู้ไว้ ไม่ว่านานเท่าไร ตราบที่เธอยังใจฉันด้วยหัวใจ